สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับน้ำเฉาก๊วยนะครับตราริมสวนนะครับตรงนี้เขาติดไว้ด้วยว่าเจนะครับดังนั้นคนที่กินเจนะครับก็สามารถกินได้ครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะครับในนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นเนื้อเฉาก๊วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และก็น้ำตาลทรายแดง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับแล้วก็มีวัตถุให้แทนความหวาน ก็คือว่า ห้าจุดสอง บวก ศูนย์จุดสี่ บวกกับวัตถุให้แทนความหวานอีกนิดนึงคือความจริงอ่ะตรงๆนะในเรื่องของน้ำตาลนะก็เขียนไปเลยนะครับว่าน้ำตาลเท่าไหร่ไม่ต้องใช้วัตถุแทนความหวานเพิ่มก็ได้มั้งนะครับโอเคครับไม่เป็นไรนะครับเรามาชิมกันดีกว่านะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะตรงนี้เขาได้ตรานี้มาด้วยนะจ๊ะกับตราที่ว่าเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพนะครับนั่นคือว่าถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ไหนนะครับใส่ปริมาณน้ำตาลและก็โซเดียมนะครับที่ไม่เยอะเกินไปนะครับเขาก็จะให้ตรานี้มานะครับก็สำหรับคนเป็นทางเลือกของคนที่รักสุขภาพนะครับไม่อยากจะกินหวานกินเค็มนะครับโอเคตรานตรานอ่าสีก็ประมาณนี้น้ำเฉาก๊วยทั่วไปนะจ๊ะคราวนี้ดมกลิ่น กลิ่นก็น้ำเฉาก๊วยแบบเกรดคือพูดตรงนะกลิ่นอย่างเงี้ยนึกถึงแบบ สมัยที่พี่อันอยู่โรงเรียนมัธยมนะครับไอ้แก้วละห้าบาทนะครับสมัยพี่อันเนี่ยอยู่ตรงประถมมัธยมก็เรามีในอยู่นะครับไอ้ราคาแก้วละห้าบาทโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ รีบกินไปหน่อยสำลักนะครับคือไม่ใช่อะไรสาเหตุที่สำลักเพราะว่า นะครับข้างบนเนี่ยไม่มีเนื้อไงกินเข้าไปก็จะแบบเฮ้ยน้ำเยอะนะครับคราวนี้อยู่ๆพอกินเข้าไปปุ๊บเนื้อเฉาก๊วยมานะครับก็เลยติดคอนิดนึง เนี่ยตัวเนี้ย ตรงๆนะ ไอ้ตาทางเลือกสุขภาพเนี่ยถูกต้องแล้วเพราะว่าถือว่าเป็นน้ำเฉาก๊วยที่หวานน้อยนะครับแล้วก็ รสชาตินะพูดตรงๆนะครับ ให้ความรู้สึกถึงสมัยเรียนมากเลยอ่ะคือสมัยเรียนอ่ะแก้วละห้าบาทนะครับแล้วก็ออกหรือไม่งั้นนะครับตอนเลิกเรียนออกมามันจะมีรถเฉาก๊วยครับเข็นนะครับมาขายน้ำเฉาก๊วยนะครับอันนั้นก็แก้วละห้าบาทเหมือนกันนะเฮ้ย อารมณ์ประมาณนั้นเลยแหละรสชาติแบบบ้านๆคือว่ารสชาติอย่างนี้ถามว่าอร่อยไหมขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับเพราะว่าอะไรครับไอ้ตัวเนี้ย พูดตรงนะเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดเรากินน้ำเฉาก๊วยยี่ห้ออื่นเราก็จะไม่เจอรสชาติอย่างนี้ครับมันกลายเป็นรสชาติเข้มข้นนะครับอันนี้แบบว่าเฮ้ย แบบกินแล้วนึกถึงรสชาติสมัยเด็กๆตอนอยู่ เขาเรียกว่าอะไร ประถมมัธยมอ่ะแล้วก็รสชาติที่เขาเข็นไอ้พวกรถเข็นมาขายให้เรานะครับสมัยเด็กๆอย่างนั้นเลยเฮ้ยทำได้ดีแต่ว่าต่างกันอย่างเดียวคือเขาหวานน้อยกว่าแค่นั้นเองเฮ้ยโอเคนะถือว่าเป็นรสชาติแบบสมัยก่อนแล้วรสชาติแบบบ้านๆมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการรู้นะครับว่า คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าคุณพี่สมัยเรียนเนี่ยเรากินน้ำเฉาก๊วยที่เป็นรสชาติไงรสชาติอย่างนี้เลยประมาณอย่างนี้เลยซึ่ง ปัจจุบันนี้หารสชาติอย่างนี้กินได้ยากมากรวมถึงเส้นด้วยนะ คือเวลาทำเขาทำเฉาก๊วยนะครับ เวลาที่เราขายโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ทำเป็นแบบเส้นเส้นเส้นเล็กๆนะครับเขาไม่ได้ทำแบบพวกเฉาก๊วยที่มันขายกันตอนนี้นะไปพวกชาวชากังลาวหรืออะไรพวกเจ้าจุกนะที่มันหั่นหั่นบุกว่าเป็นอันใหญ่ๆไม่ใช่นะเขาทำเป็นฝอยๆด้วยเฮ้ยอันนี้ให้อารมณ์รสชาติวินเทจมากอ่ะคือวินเทจวินเทจนะครับแบบโอเคอ่ะ ก็ราคาขวดละสิบบาทมันก็ประมาณนี้ครับเพราะสมัยพี่อันเรียนมันก็ห้าบาทเนาะเออมันก็โตขึ้นมาค่าอะไรครับเงินเฟ้อก็ต้องมากขึ้นเฮ้ยแต่ว่ามันทำให้เรานึกถึงอารมณ์สมัยที่เรา เป็นเด็กนะครับว่าอย่างนั้นเลยอ่ะแล้วเพราะเฉาก๊วยนะครับตามโรงเรียนเนี่ยเขาจะทำเป็นเส้นเส้นเส้นเงี้ยเนี่ยแล้วก็รวมถึงความเหนียวด้วยนะ ความเหนียวเขาก็ประมาณอย่างนั้นด้วยเฮ้ยวินเทจนะครับดังนั้นเนี่ย จะบอกว่าไม่บอกว่า อร่อยหรือไม่อร่อยแล้วกัน บอกว่ามันเป็นอารมณ์วินเทจเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาสิบบาทมันก็ต้องประมาณนี้แหละเพราะว่าช่วงหลังพี่อันกินแบบอะไรประมาณยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบนะครับดังนั้นเนี่ยพี่อันจะ ไม่อยากจะใช้หน่วยของสี่สิบบาทมาวัดสิบบาทนะครับแต่ว่าที่ชัดนึกออกชัดเจนคือว่าให้มันเป็นรสชาติสมัยเก่าที่พี่อันเคยกินสมัยโรงเรียนนะครับตั้งแต่สมัยเด็กที่ตอนนั้นราคาขวดละห้าบาทอยู่นะครับผมโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ